สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R สิบห้า นะครับผม สีเหลืองดำเดิมโรงงานนะครับ รถสภาพเดิมๆทุกจุดนะครับ สวยใสนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับผม เดิมๆเลยนะครับ ชุดสีนะครับ เดิมๆนะครับ สวยมากนะครับ มีขีดข่วนนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ รอยเล็กๆนะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับผม ไม่มีล้มไม่มีชนมานะครับ ท่อเดิมเลย ล้อ ล้อเดิมนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ไมล์นะครับ อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับคันนี้ ไมล์ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นุ่มๆเลยนะครับ ขี่ดีมากๆคันนี้ พร้อมใช้งานเลย ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีสวยทั้งสองฝั่งนะครับผม คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ